นิทานไทย
คุณนายบึ้งตอนที่สอง หลายเดือนผ่านไปตอนนี้ต้นแอปเปิลมีสีแดงๆสอดแทรกตามใบไม้แล้วและเย็นหนึ่ง ก็มีคนหน้าคุ้นๆเดินขึ้นมาบนเนินเขา
โอ้ยวัชพืชพวกนี้เกือบทำฉันลื่นแล้วโอ้พระเจ้า
ใช่แล้วคุณนายบึ้งกลับมาอย่างเฉิดฉายและหน้าบึ้งเหมือนเดิมเธอกลับมามือเปล่าและอารมณ์ไม่ดี
ไม่มีเหรียญไม่มีเงินมีแต่ลมบ้าๆกับวัชพืชพวกนี้โอ้คุณนายบึ้ง
และเมื่อเธอมองไปที่ต้นแอปเปิลนั้น
แอปเปิ้ลโอ้ต้นแอปเปิ้ลเจ้าดูสวยมากเลยไอ้ลมเหนือมันยอมแพ้แล้วสินะที่จริงฟรีโยบอกให้ลมอย่ามายุ่งกับดอกของฉันน่ะด้วยความใจดีนะนะเจ้าควรเรียนรู้จากเขาอืม เด็กคนนั้นมีประโยชน์จริงๆ อืม แอปเปิลมันแดงมันเล็กเกินไปมันยังไม่โตเต็มที่ฟรีโยแม่มาแล้ว
แม่เออ ยินดีต้อนต้อนรับกลับมา
ทำไมบ้านเออมันเอิม มันเออแปลกๆอะ
นางตกใจที่บ้านได้รับการดูแลอย่างดีแต่ถึงอย่างนั้นก็
ลูกใช้แก้วผิดดอกไม้มันใหญ่เกินไป
มมมแม่เลิกหาหาหาเรื่องบ่นไปเรื่อยเธอเธอนะนะนะครับฟรีโยถามถึงการเดินทางของเธอซึ่งทำให้เธอบ่นไม่หยุดแต่ถึงอย่างนั้นฟรีโยก็ยิ้มอย่างมีความสุขมันทำให้คุณนายบึ้งทึ่ง
อะไร
ผมผมผมไม่ไม่ไม่มีเซอร์เซอร์เซอร์ไพรส์ให้ให้แม่แม่แม่ เขาเอากล่องมาให้ซึ่งเธอเปิดอย่างสงสัย
โอ้พระเจ้าช่วย
ฟรีโยอธิบายว่าเขาเริ่มหาเงินได้จากการสลักไม้และพาเธอไปดูงาน เธอลืมบ่นไปเลย
ฟรีโย นี่มัน ยอดเยี่ยมจริงๆ
ฮะเออเออมามามันคงคงจะปะปะปะเป็นไปไปมาไม่ได้อะถ้าต้นอะอะแอปเปิลมามาไม่ช่วย
ต้นแอปเปิลเหรอหมายความว่ายังไง
เมื่อได้ยินคำอธิบายแบบประหม่าของฟรีโยคุณนายบึ้งโมโหทันที
กล้าดียังไงถึงเอากิ่งไม้พวกนั้นไปสองกิ่งด้วยแสดงว่าแม่ก็จะมีแอปเปิลทองน้อยลงสองกิ่งโอ้ไม่ไม่นะไม่ไม่ไม่
แต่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 แม่
ผ่านมาขนาดนี้เจ้ายังคิดไม่ได้อีกโอ้ยน่าสงสารตัวเองจริงๆ
คุณนายบึ้งบ่นแล้วว่าฟรีโย จนตอนนี้เขาหมดแรงใจ หลังจากนั้นเธอวิ่งออกไปหาต้นแอปเปิลที่ได้ยินทุกอย่าง
กล้าดียังไงเอากิ่งไม้พวกนั้นให้ฟรีโยมันเป็นกิ่งของข้าข้าจะให้ใครก็ได้แล้วมันสำคัญอะไรกิ่งอื่นๆน่ะมันก็มีแอปเปิลอยู่แล้วล่ะแน่นอนมันสำคัญเจ้าทำให้แอปเปิลทองหายไปหลายผลต้นไม้โง่
ต้นแอปเปิลโกรธทันที
หมุยคุณนายบึ้ง เจ้าเคยพอใจกับอะไรบ้างไหม ต่อให้มีแอปเปิลทอง เจ้าก็ยังอยากจะได้แอปเปิลพลอยอีก อะไรนะ เจ้าน่ะมีแต่ความหยาบคายกับฟรีโย แล้วก็ข้าด้วย เขาจะไม่ยอมให้แอปเปิลกลายเป็นทองคำอีกแล้ว เจ้าพูดเล่นใช่ไหม
แต่ต้นแอปเปิลไม่ยอม คุณนายบึ้งเศร้ามากทันที และไประบายกับฟรีโย ลงโทษเขาว่าเขาทุกอย่าง
ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฟรีโยจะทำอะไรแบบนี้ได้เนี่ย เฮ้ย ฉันนี่ไม่อยากจะเชื่อจริงๆเลย
เฮ้อ ข้าอยอยอยากจะให้เกเกิดเรื่องดีๆขึ้นบ้างจริงๆ ตอนกลางวันคุณนายบึ้งมองแอปเปิลโตขึ้นเรื่อยๆแต่ไม่ยอมเป็นทองคำมองอย่างสิ้นหวัง แต่หลังจากนั้นมีชายแปลกหน้าเดินทางมา ชายที่เป็นนักเดินทาง อืมใครน่ะ <laughs> มาสนุกกันดีกว่านะวู้ฮู้ชู โอ้โอ้หมวกข้า อุ๊ปส์โอ้โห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 อืมลมเร็วแรงชื่นใจจริงๆเลยมันทำให้ถนนเส้นนี้สะอาด ลมนี่ดีจริงๆเลยนะเนี่ยลมเหนือทึ่งที่ได้ยินคำชม แทนที่จะได้ยินคำบ่นจนเขิน โอ้เขาพูดชมงานหนักของข้าด้วยอืมแบบนี้เราไม่แกล้งเขาคนดีดีกว่านะอืมลมใจดีด้วยนะเนี่ย อืม อืม ไม่มีใครรู้ว่าเขามาจากไหนแล้วจะไปไหนทำไม แต่มีข่าวลือว่าเขามีแต่ความร่าเริงมีลิ้นทองและเป็นชายที่มีเวทมนต์ด้วยอ๋อ บ้านสวยจริงๆเลย
ใครเนี่ย โอ้
สวัสดีครับคุณผู้หญิงผมเป็นแค่นักเดินทางขอที่ผมค้างคืนสักหน่อยได้ไหมครับ ที่นั่นไม่ค่อยมีแขก คุณนายบึ้งเลยต้อนรับเขาเข้าบ้าน บ้านสวยจริงๆเลยนะครับ
ไม่ใหญ่เท่าวังราชาหรอก
แต่ว่าบ้านนี้ก็อบอุ่นและเป็นกันเองในแบบวังของตัวเอง
อาจจะใช่ก็ได้ ฟรีโย
ฟรีโยเข้ามาอย่างน่าเศร้าและแปลกใจที่เห็นคนแปลกหน้าสวัสดีสสสสสสสวัสดีดีครับ
นี่ลูกฉันฟรีโย เขาเป็นเด็กดื้อที่บ้าทำงานอดิเรกบ้าๆเสียเวลาชีวิตจริงๆเลย
มาไม่นะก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 ารสลักไม้น่ะมามันเป็นความฝันของของผม สลักไม้เหรอน่าสนใจนี่ ขอให้ผมดูหน่อยได้ไหม ฟรีโยดีใจมากที่ได้แสดงงานของเขา นักเดินทางอธิบายทุกอย่างที่เห็นออกมาและบอกว่ามันเหมาะกับคนในวังมากพพพพพพูดจะจะจริงเหรอครับเออผมผมเอออยากจะเลี้ยงดูแม่ผมผมให้ให้ได้เลย พูดจริงสิ
อาหารค่ำพร้อมแล้วแต่มันไม่ได้พิเศษอะไรหรอกนะ
สามคนนั่งหน้าเตาผิงอุ่นแล้วก็กินอาหารค่ำกัน
ซุปมันจืดมากและขนมปังก็ขาวไม่เกรียมน้ำตาลทองเลย
ผมว่าซุปมันอร่อยมาก อิ่มท้องและเต็มไปด้วยความรักและขนมปังก็อร่อยนะครับคุณทำมันด้วยความใส่ใจใช่ไหมครับเนี่ย
เออ คง คงงั้นมั้ง เฮ้ย
มีอะไรไม่สบายใจหรือครับเปิดใจออกมาต่อหน้ากองไฟได้เลยครับ
ฉันมีปัญหามากมายอยู่ในใจ คุณจะฟังเหรอ
นักเดินทางค่อยๆพยักหน้าและคุณนายบึ้งก็ค่อยๆทำสิ่งที่ตัวเองถนัด นั่นคือการบ่น บ่นเรื่องปัญหาที่ทำให้เธอหนักใจ เธอบ่นเรื่องต้นแอปเปิล ที่ไม่ยอมออกผลเป็นสีทอง และเธอบ่นอย่างขมขื่นเรื่องลมเหนือที่ขโมยเหรียญเงินไปจากเธอ และสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเธอบ่นเรื่องฟรีโยที่ไม่ยอมช่วยเธอไม่ว่ายังไง ระหว่างที่เธอพูดไฟก็ทำพฤติกรรมแปลกๆแต่เจ้าตัวไม่รู้ตัวเลย นักเดินทางก็ได้แต่ฟังอย่างเงียบๆ
ต้นแอปเปิลลมเหนือฟรีโยเหรียญเงินวัชพืช ฉัน คือ ฉันเหนื่อยจริงๆอะ
ตอนนี้คุณนายบึ้งรู้แล้วว่าตัวเองเหนื่อยแค่ไหนกับการบึ้งการบ่น และอยากจะให้
ฉันอยากให้มันจบลงซะ
แต่มันจบลงได้นะ ต้นแอปเปิลทำให้คุณได้มีชีวิตที่แสนสบายด้วยเหรียญเงิน ลมเหนือก็เอาเสียงหัวเราะกับความสนุกสนานมาให้ชีวิต ถ้าไม่มีสองอย่างนั้นมันไม่น่าเบื่อหรอกครับ
แต่ว่ามัน ไม่ ฉันฉันเห็นด้วยนะ
และฟรีโย เขาทำงานหนักใจดีน่ารัก เขาแคร์คุณมากเลย คุณไม่เห็นหรือยังไงล่ะครับ
แต่ว่าเขาน่ะ
คุณก็เป็นหญิงใจดีที่ต้อนรับคนแปลกหน้าอย่างผม แน่นอนว่าจิตใจคุณต้องดีและคนที่มีจิตใจดีเนี่ยจะเห็นสิ่งที่ควรเห็นค่ามากกว่าสิ่งที่เราไม่มีนะครับ คุณนายบึ้งเงียบ เธอคิดถึงทุกอย่างที่นักเดินทางพูดและมันเป็นครั้งแรกในชีวิตที่เธอไม่หนักใจ
ซุปกับขนมปังมันก็อร่อยดีนะ
รักให้มากขึ้นเลิกบ่นแล้วก็ดื่มด่ำกับสิ่งที่ตัวเองมี เช้าถัดมาคุณนายบึ้งก็ตื่นขึ้นมาคนเดียวบนโซฟา เธอเรียกฟรีโยและถามว่านักเดินทางไปไหน
เขาไปแล้วเหรอ
พวกเขาตามหาและเรียกหา แต่ชายปริศนาหายไป ฟรีโยเห็นว่าแม่เขาต่างออกไปใจดีขึ้น มะมะมะแม่ มะมะแม่โอโอเคไหมครับ คุณนายบึ้งมองหน้าฟรีโยและนึกถึงคำพูดของนักเดินทาง
ฟรีโยแม่ขอโทษที่ใจร้ายกับเจ้านะ เจ้าน่ะมีฝีมือสลักไม้ที่ดีสวยงามเหมือนตัวลูก
อะอะไรนะ
นักเดินทางคนนั้นทำให้แม่รู้ตัวว่าแม่บ้าแล้วก็ใจร้ายแค่ไหน ให้อภัยแม่ได้ไหมจ๊ะ
ได้ได้ได้สิครับแม่ สองคนกอดกันแล้วก็เข้าใจกันสักที
แม่จะต้องไปขอโทษคนอื่นด้วย ช่วยแม่ได้ไหม
ฟรีโยพยักหน้าแล้วไปหาลมเหนือกับต้นแอปเปิล
ต้นแอปเปิลลมเหนือ ฉันมาแล้ว
มาเอาแอปเปิลทองเหรอ
ฉันมาบอกว่า ฉันขอโทษ ที่ฉันหยาบคายใจร้ายและก็แย่กับพวกเจ้าน่ะ
ลมเหนือกับต้นแอปเปิลตกใจกับคำขอโทษ คุณนายบึ้งอธิบายว่านักเดินทางทำให้เธอตาสว่างเซอร์ไพรส์จริงๆ
หลังจากวันนี้ ฉันจะไม่รบกวนเรื่องแอปเปิล หรือบ่นเรื่องเหรียญแล้วล่ะนะ อืมลมเหนือ เขาว่าเจ้าบอกคุณนายบึ้งไม่สิ คุณนายใจดีว่าเอาเหรียญไปเก็บไว้ไหน
ฟรีโยกับแม่ของเขามองลมเหนือด้วยความแปลกใจ ข้าเออไม่เคยเอาเหรียญไปเก็บข้าเอามันไปแจกนะ
แจกให้ใครเหรอ
ให้เด็กยากจนของอาณาจักร พวกเขาดีใจเสมอที่ได้รับเหรียญเงินแวววับในมือเล็กๆของพวกเขา ได้ยินแบบนั้นคุณนายใจดีได้รู้สึกถึงความอบอุ่นในหัวใจที่เธอไม่เคยรู้สึกมาก่อน
มันวิเศษจริงๆ โอ้ ข้าไม่โกรธเรื่องเหรียญเท่าไหร่แล้ว งั้นให้พวกเด็กๆได้เหรียญพวกนั้นไปเถอะ ใจดีจริงๆ ข้าว่า ข้ายอมให้แอปเปิลกลายเป็นทองก็แล้วกันนะ
ฟรีโยกับคุณนายบึ้งดีใจที่ได้ยินแบบนี้ สัปดาห์นั้นทุกคนรักความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นคุณนายใจดีและไม่หัวเสียถ้านางอยากจะบนนางก็จะนึกถึงคำสอนของนักเดินทางและคำอวยพร ฟรีโยทำงานหนักแล้วทำงานสลักไม้ได้ดี คุณนายใจดีตอนนี้ก็สนิทกับลมเหนือกับต้นแอปเปิลมากขึ้น
ข้าอาจจะโง่จริงๆที่บ่นห่วงเรื่องเล็กๆ ข้าสงสัยนะว่าชายคนนั้นคือใคร ข้าได้ยินข่าวเรื่องชายแปลกๆที่จะไปหาคนที่ทุกข์ใจ และทำให้พวกเขามีความสุขแล้วก็กลายเป็นคนใหม่ เขาแน่ๆล่ะ ข้าอยากจะให้เขามาอีก
วู้ฮู้ฮู้ฮู้ แต่คุณนายใจดีเจ้าไม่ได้เป็นคนบึ้งแล้วนี่เขาคงไม่มาแล้วละมั้ง
ก็ใช่นะเฮ้ย ข้าสบายใจจริงๆ ข้าไม่เคยเห็นดอกไม้สวยๆนี่มาก่อนเลยล่ะ
ตอนนั้น คนของราชามาหา
สวัสดีค่ะ มีอะไรให้ข้าช่วย
สวัสดีตอนบ่ายคุณนายราชาซิลเวอร์ซอสขอแอปเปิลไปให้เจ้าหญิงที่กำลังป่วยและต้องการกินแอปเปิลเออโชคไม่ดีที่ทั้งอาณาจักรนั้นแอปเปิลไม่โตเลยยกเว้น แต่
ต้นนี้เจ้าต้องการแอปเปิลของข้าเหรอ โอ้
โปรดติดตามตอนต่อไป